อ่ะนี่นะครับ YSS นะครับกันสะบัดนะฮะ Racing นะครับสีไทเทนะครับหรือก็เป็นสีเทาเนี่ยแหละนะฮะตัวนี้จะเป็นสี Racing นะครับก็จะแพงกว่าตัวรุ่นธรรมดาทั่วไปนะฮะ ช่อง Racing นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเฮียจะมารีวิวกันสะบัด YSS แท้นะครับสีไทเทเนียมนะครับตัวท็อปนะฮะ cam A นะครับ cam A นะครับ cam A จะเป็นแบบนี้นะครับถ้า cam B ก็จะเป็นแบบกลมๆนะ อ่ะโอเคทีนี้เป็นตัวนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปแพงที่สุดประมาณเกือบ 1,000 หรือ 1,000 เนี่ยแหละนะฮะจะเป็นตัวธรรมดาก็จะมีสีดำสีทองสีแดงนะถ้าสีไทเทตัวนี้สีจะเป็น ตัว Racing เห็นไหมเอ่ยนะฮะตัวนี้จะแพงสุดนะครับก็ปรับ 30 ระดับเนาะนะฮะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเฮียว่าจะมาใส่รถไฟฟ้านะครับตอนนี้จะไปขึ้นขา CNC อยู่นะฮะกับจับขาใส่กันสะบัดนะแล้วถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวเฮียจะมารีวิวขี้โม้รายละเอียดให้ฟังอีกทีนะครับข้างกล่องเขาจะมีอยู่ประมาณนี้นะตัวนี้ก็เกือบ 6,000 บาทนะครับก็แล้วแต่ร้านค้านะครับเห็นไหมครับตัวนี้นะฮะตัวนี้ 75 มิลนะครับ stroke 75 มิลช่วงชักของมันนะครับแล้วเขามีอะไรแถมมาอีกนะฮะก็มีคู่มือนะครับแล้วก็มีใบรับประกันนะ1 ปี แล้วก็มีพวกบูทพวกแหวนต่างๆ เพื่อให้เราเอามาสับเปลี่ยนลองใส่ตรงหูจับตรงนี้เนาะนะครับนี่เป็นแบบนี้นะโอเคแล้วถ้าเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับวิธีการติดตั้งอะไรยังไงแล้ววิธีใช้นะครับผม
เสร็จแล้วนะครับกับตัวแปลง กันสะบัดนะฮะใส่รถไฟฟ้านะครับตัวซาก้าโซนิกเนาะอ่ะตัวนี้นะครับนี่ นะครับได้ทำเป็น CNC แคมรัดขึ้นมานะครับเพื่อเราจะไม่อยากจะไปออกนะครับตรงคอให้รถมันเสียรถนะฮะเราก็ทำรัดขึ้นมาเป็น C แคมขึ้นมานะครับแล้วเป็นงาน CNC ขึ้นมานะครับจับไว้เป็นประกับจับนะแล้วก็เจาะรูนะกึ่งเกลียวตับเกลียวใหม่นะครับแล้วใส่แป๊บเหล็กสแตนเลสนะครับแทงทะลุออกไปนะแทงทะลุออกไปนะครับแล้วเราก็เอามาติดไว้แบบนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเรามาติดต่ำนะมาติดต่ำตรงนี้นะฮะชนขาแน่นอนนะครับเพราะรถไฟฟ้าคันมันเล็กเนาะแล้วเราก็ทำขาออกมาปรับแบบนี้นะครับแล้วคอตรงนี้ก็เป็นขาจับ CNC เหมือนกันนะครับเพื่อจะมาจับขาปั๊มตัวนี้ตัวหูกลางนะครับแคม A นะ แล้วก็ทีนี้นะครับเนี่ยเราก็มาทำขาจับอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็น CNC นี่จับกับน็อตตัวนี้นะครับน็อตคอเดิมมันนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนน็อตใหม่1ตัวให้มันยาวขึ้น นะส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น YS ตัวท็อปนะฮะตัว สีไทเทเนียมนะครับตัวนี้ก็จะ 5,000 กว่าเกือบ 6,000 นะครับตัวนี้เป็นตัวแพงสุดของทุกรุ่นไม่ใช่ของทุกรุ่นสิเป็นของรุ่นเนี้ยตัวเนี้ยแพงสุดนะครับถ้าเป็นสีทองสีแดง สีดำจะถูกกว่านะครับจะถูกกว่าตัวนี้เป็น Racing นะฮะตัวนี้เป็น Racing นะครับแล้วก็ทีนี้เราก็เดี๋ยวเรามาทำให้ดูเป็นแบบนี้นี่ ประมาณแบบนี้นะเราก็ต้องเว้าชุดสี ดำนะ ชุดสีดำนะตัวนี้ นะเราต้องเว้าชุดสี นี่เว้าชุดสียอมเว้าชุดสีนะนี่ชุดตรงเนี้ยชุดสีดำมันเนี่ยแล้วเราก็ตัดตีนคอหน่อยนึงยากเอาเรื่องนะครับมันจะไม่เหมือนพวกรถรุ่นที่ไฟฟ้าที่เป็นแฮนด์แป๊บนะอย่าง Lion Q1 อย่างพวก อะไรอ่ะเป็นพวกไอ AJ อะไรเงี้ยที่จะเป็นแฮนด์นะอย่างนั้นก็จะแปลงกันสะบัดง่ายนะครับถ้าเป็นซาก้าโซนิกเนี่ยแปลงยากมากนะครับแปลงยากนะครับแล้วต้องเจียจัดแต่งเยอะนะฮะ เว็บเฮียว่ายังจะง่ายกว่าด้วย นะก็เป็นแนวทางแบบนี้นะครับก็ใส่กันสะบัดนะ YSS นะครับตัวนี้นะฮะก็ ถ้าใครอยากสนใจอยากจะอะไรก็ลองซื้อดูนะครับก็เฮียว่าก็โอเคในระดับหนึ่งนะฮะก็เป็นเกรด Made in Thailand นะครับแต่ก็ดีเลยนั่นแหละก็ดีกว่าตัวที่เป็นธรรมดาหลายๆตัวเนาะนะครับเพราะว่าตัวนี้เราก็ใช้เกรดดีหน่อยนะครับเผื่อ ความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยนะครับส่วนการสะบัดมันจะช่วยอะไรช่วยเรื่องการสะบัดนะครับในลดความเร็วสูงนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการล่อนแล้วเกิดการแบบว่าเฮ้ยตกลงตกหลุมหรือทำอะไรแล้วแต่ไม่ให้รถมันส่ายนะครับมันก็อาจจะช่วยคุณได้นะครับกับการสะบัดเนาะนะฮะวันนี้ก็มาเป็นแนวทางให้ดูนะครับกับรถซาก้าโซนิกนะครับรถไฟฟ้านะฮะที่ใส่กันสะบัดของตัว YSS นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมนะฮะ